สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาทำแก้วกาแฟจากกะลามะพร้าวกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาแกะเปลือกมะพร้าวออกกันก่อนเลยค่ะ เราจะทำการแกะเปลือกมะพร้าวออกให้หมดแล้วก็จะมาทำการขูดเศษที่ติดกับ กะลามะพร้าวของเราออกกันก่อนเลยค่ะ พอขูดเสร็จแล้วเราก็จะเอากระดาษทรายมาขัด ให้เกลี้ยงเลยนะคะ แก้วกาแฟจากกะลามะพร้าวของเราเป็นงานแฮนด์เมดค่ะ มี1ใบในโลกที่ไม่ซ้ำใครเลยนะคะ พอเราถูกระดาษทรายเกลี้ยงแล้วนะคะ เราก็จะทำการมาร์กเลยค่ะ เราจะเอาแก้วมาครอบแล้วก็ขีดเส้นนะคะ เรามาร์กไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เอา เลื่อยมาตัดค่ะ เอาเลื่อยค่อยๆตัดถูไปนะคะ แต่ใบนี้เราตัดไว้แล้วค่ะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ นี่ค่ะ มันจะหลุดออกจากกันแล้วเราก็จะทำการขูดเศษเนื้อมะพร้าวที่อยู่ด้านในออกให้หมดเลยนะคะ เราก็จะใช้ช้อนขูดออกแล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดให้เกลี้ยงอีกรอบหนึ่งค่ะ ขัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดให้เกลี้ยงนะคะ เพราะเราจะเอามาใส่กาแฟไว้ดื่มกันค่ะ สำหรับด้ามจับนะคะ เราก็จะใช้เป็น ไม้ไผ่ค่ะ เราก็จะมาทำการตัดกันก่อนเลยนะคะ ที่ใช้สกอตเทปพันไว้เพื่อที่มันจะได้ไม่แตกนะคะ แล้วก็ไม่เป็นเสี้ยนค่ะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา ตัดครึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะทำการตัดแต่งให้สวยงาม เอาเสี้ยนเอาอะไรนี่ออกให้หมดกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็เอากระดาษทรายถูให้เกลี้ยงเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่มีเสี้ยนมาตำมือเรานะคะ เสร็จแล้วทำการตัดครึ่งเลยค่ะ เราก็จะได้ที่จับ2ใบเลยนะคะ นี่ค่ะ ครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็มากะค่ะว่าจะเอาประมาณไหนนะคะ เราจะกะด้วยสายตาเสร็จแล้วเราก็จะใช้กาวหยอดนะคะ ใช้กาวร้อนหยอดลงไป เพื่อที่ให้ฐานแน่นก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใช้ขุยมะพร้าวชิ้นเล็กๆละเอียดละเอียดใส่ลงไป แล้วก็ใช้กาวร้อนหยอดไปอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความแน่นนะคะ จะได้ไม่หลุดออกจากกันนะคะ เราจะใช้ขุยมะพร้าวละเอียดใส่ลงไปเรื่อยๆ แล้วก็หยอดกาวลงไปนะคะ เอาให้แบบว่าแน่นๆเลยนะคะ พอแน่นได้ที่แล้วเราก็จะมาทำการใส่ที่จับกันค่ะ ที่จับเรากะไว้แล้วว่าจะเอาประมาณไหนเราก็เอากาวหยอดลงไปก่อนค่ะ พอหยอดติดแล้วนะคะ เราก็จะเอาพวกขุยมะพร้าวทำเหมือนเมื่อตะกี้นะคะ เอาขุยมะพร้าวละเอียดใส่ลงไปแล้วก็หยอดกาวอีกเหมือนเดิมค่ะ ขุยมะพร้าวจะเป็นตัวยึดนะคะ เพื่อที่จะให้กาวเรา ติดทนค่ะ จะได้ไม่หลุดออกจากกันค่ะ เพื่อความแน่นเราก็จะใส่เยอะนิดนึง แล้วก็หยอดกาวไปเรื่อยๆนะคะ มันจะได้แน่นค่ะ เวลาใช้จะได้ใช้ได้นานๆนะคะ เราจะทำใช้เองหรือทำขายก็ได้นะคะ หลังจากกาวแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บรายละเอียดกันค่ะ เราก็จะค่อยๆเก็บรายละเอียดให้ทั่วทั้งใบเลยนะคะ หลังจากเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วเราก็ใช้กระดาษทรายขัดๆ เพื่อที่จะได้เนียนสวยขึ้นกว่าเดิมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แก้วกาแฟจากกะลามะพร้าวค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้หรือเอาทำไว้ใช้เองก็ได้ค่ะ